สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทยายค่ะทักชายเฟลคอมทูเคเ m ็มแ l l ิลี่ไลฟ์สไต n a อ a a แ a วันนี้ฝนตกหลายลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงเชันบ้างไมหมนอเธอ ช่วงนี้นะคะที่แคนาดาก็เป็นช่วงฤดูฝนแล้วอากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเราก็จะมีเวลาอยู่บ้านกันเยอะมากขึ้นมาดูกิจกรรมของ km family กันนะคะว่าจะทำอะไรแล้วช่วงนี้นะคะก็ใกล้ๆจะฮาโลวีนกันแล้วเนาะก็มาค่ะเพื่อนๆมาแกะสลักฟักทองต้อนรับฮาโลวีนกันนะคะ ทำได้เลยนะคะทำตามได้เลยะค่ะง่ายๆไม่ยากเลยนะคะามาคะา่ะเพื่อนๆมาร่วมด้วยช่วยกัน oh, แกะสลักฟักทองนะคะ <laughs> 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 wow, you did a great job it. That's a lot, Hello, is the camera filming? Might need some final adjustments. Now, Chad, what do you think of the ears? <laughs> oh. He looks like a bunny now. <laughs> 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 no, this is a cat. Okay, so then I made to push it in a little further. You no, know why it looks a like a bunny? You can tell <laughs> <that> it's round. because <laughs> it's round. <laughs> bunny <he> is around. <laughs> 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 Oh yeah. Hello with thekin done finally card o o เ n ้ยแเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายและถ่ายสุดนะคะอันดับที่10คือการเช็คเก็บลายละเอียดนะคะ,ะก็ลองดูว่าจะแต่งจะเติมจะเพิ่มตรงไหนเพื่อความสวยงามน,นะคะก็เช็คลายละเอียดกันเนาะ คือจะบอกว่ามันดีมากเลยนะคะเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะคะเป็นกิจกรรมยามว่างของครอบครัวที่ดีเลยนะคะอุ้ยสวยไหมคะเพื่อนๆสวยไหมโหนดูสิ ถ้าดึกๆหน่อยก็กลางคืนมืดเลยเนี่ยดูสิคะก็ออกจะน่ากลัวนิดหนึ่งเนาะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งดิงดิงดิงเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะขอให้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆค่ะ Thank you for watching Have a wonderful night See you next video. Bye bye.